3 อาหารที่ผมเลือกทานเป็นประจำเพื่อทำให้อายุยืนและลดความเสี่ยงโรคมะเร็งรวมทั้งโรคเรื้อรังต่างๆด้วยนะครับสวัสดีครับผมหมอท็อปนะครับและนี่คือ Doctor Top Channel ครับรายการสุขภาพที่ทั้งสนุกและมีสาระครับ วันนี้ครับเราจะมาคุยกันเรื่อง 3 อาหารนะครับที่ผมเลือกทานเป็นประจำทานทุกวันเนี่ยแหละครับเพื่อทำให้อายุยืนนะครับและลดความเสี่ยงโรคมะเร็งรวมทั้งโรคเรื้อรังต่างๆด้วยนะครับผมว่าเป็นประโยชน์มากๆเลยและหาทานง่ายแบบสุดๆครับโอเคครับก่อนไปครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งครับสำหรับท่านที่มีเวลาน้อยนะครับผมขออนุญาตให้กระโดดไปที่3นาทีสุดท้ายครับผมสรุปไว้ให้เรียบร้อยแล้วส่วนท่านที่มีเวลาเราไปลุยพร้อมๆกันเลยครับสำหรับเรื่องของอายุยืนนะครับทุกคนอยากมีอายุยืนอยู่แล้วนะครับเพียงแต่ว่า เราได้ศึกษามาดีพอหรือเปล่าว่าอะไรที่ทำให้เราอายุยืนผมบอกเลยครับว่าสิ่งหนึ่งที่จะทำให้อายุยืนแน่ๆนั้นคืออาหารบนโต๊ะอาหารของท่านครับเขาบอกเลยว่า good health นะครับก็คือสุขภาพที่ดี start at dinner table ก็คือเริ่มต้นที่อาหารมื้อเย็นนี่แหละแต่จริงๆก็คือทุกมื้อนั่นแหละครับนะครับเพราะฉะนั้นแล้วอาหารสำคัญมากๆนะครับอาหารชนิดแรกที่ผมจะแนะนำครับนั่นก็คือซอยบีนหรือถั่วเหลืองนั่นเองครับถามว่าทำไมผมถึงแนะนำผลิตภัณฑ์จากถั่วเหลืองนะครับ นั่นก็เพราะว่าตัวซอยบีนนะครับมันมีผลิตภัณฑ์อาหารเยอะแยะเลยครับไม่ว่าจะเป็นโทฟุนะครับก็คือเต้าหู้ soy milk นมถั่วเหลืองนะครับแต่ไม่ใส่น้ำตาลนะครับอันต่อมาก็พวกถั่วแระนะครับก็ถืออยู่ในกลุ่มนี้ก็ถือว่าดีมากๆนะครับหรืออาจจะเป็น fermented soy นะครับก็คือการหมักนะครับถั่วเหลืองก็เช่นพวกมิโซะนะครับหรือว่าเป็นพวก soy sauce ก็ได้พวกนี้ครับเขามีความสามารถที่จะช่วยควบคุมหลอดเลือดในการเลือกว่าไอ้หลอดเลือดนี้จะไปเลี้ยงตัวก้อนเนื้อร้ายที่เป็นมะเร็งหรือมาเลี้ยงตัวเราครับเขาเรียกกระบวนการนี้ว่า angiogenesis หรือการสร้างเส้นเลือดเพื่อไปเลี้ยงอวัยวะต่างๆนั่นเองนะครับมีการวิจัยว่าซอยบีนนะครับหรือผลิตภัณฑ์ถั่วเหลืองกลุ่มนี้จะช่วยควบคุมให้การสร้างหลอดเลือดของเราเป็นหลอดเลือดที่ดีพยายามจะเลี้ยงร่างกายของเรามากกว่าไปเลี้ยงพวกเนื้อร้ายต่างๆก็ตรงไปตรงมาครับมันเป็นหลักการที่ว่าจะ ให้พวกเนื้อมะเร็งเนี่ยเกิดการอดอาหารหรือไม่มีอาหารไปเลี้ยงนั่นเองนะครับอันนี้เจ๋งเด็ดมากๆครับก็จะทำให้ตัวมะเร็งเนี่ยถ้าเกิดเพิ่งเป็นมันก็อาจจะฝ่อหายไปก็ได้ใครจะรู้นะครับหรือว่าถ้ามันเป็นมากมันอาจจะไม่กระจายลุกลามก็ได้ใครจะไปรู้ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นแล้วการกินผลิตภัณฑ์จากถั่วเหลือง อย่างถูกต้องนะครับ อย่างเช่นถ้านมถั่วเหลืองก็ไม่ควรที่จะกินใส่น้ำตาลมากจนเกินไปนะครับ หรือว่าเป็นพวกเต้าหู้เนี่ยก็ถือว่าดีมาก เพราะมีทั้งโปรตีนแล้วก็มีสารสำคัญต่างๆ อันนี้ผมแนะนำเลย แต่บางท่านบอกเฮ้ยถ้าไม่ชอบล่ะ ไม่ชอบกินอย่างอื่นได้ไหมอยากป้องกันมะเร็ง มีผักชนิดหนึ่งที่ผมแนะนำครับ นั่นคือบรอกโคลีครับ บรอกโคลีเนี่ยถือว่ายอดเยี่ยมมากๆนะครับเป็นผักที่ผมแนะนำนะครับให้นักเรียนในคลาส ketogenic หลายร้อยคนเนี่ยเลือกทานเป็นอันดับแรกๆเลยครับ เพราะว่าเขาจะสามารถที่จะคุมน้ำหนักได้นะครับ มีสารต่างๆยอดเยี่ยมเป็นผักที่คาร์โบไฮเดรตต่ำแต่โปรตีนสูงคุมน้ำหนักได้ดีสุขภาพแข็งแรง รวมทั้งมันยังสามารถควบคุมนะครับกระบวนการ angiogenesis ได้เป็นอย่างดี เพื่อไม่ให้นะครับหลอดเลือดเนี่ยไปเลี้ยงพวกเนื้อร้ายมากจนเกินไป แต่มาเลี้ยงร่างกายเราให้ดีขึ้นนะครับคือมีการวิจัยครับว่าการทานนะครับบรอกโคลีเนี่ยประมาณนะครับ2ถ้วยต่อสัปดาห์นะครับก็จะได้ผลที่ดีมากๆแล้วนั่นเองครับมาต่อกันที่อาหารชนิดที่2ครับที่จะทำให้ท่านอายุยืนแบบสุดๆครับต้องบอกเลยครับอาหารชนิดที่2นี้เนี่ยจะสามารถเพิ่มสเต็มเซลล์หรือเซลล์ต้นกำเนิดของท่านเนี่ยให้เป็น2เท่าได้ง่ายๆเลยนะครับต้องบอกตรงนี้เลยครับว่าสเต็มเซลล์เนี่ยมันสำคัญมากๆนะครับคือเซลล์ในร่างกายของเราเนี่ยเขาเรียกว่ามีเป็นล้านล้านเซลล์นะครับแต่สเต็มเซลล์เนี่ยมีแค่ 0.002% ซึ่งน้อยมากๆแต่ไอตัวที่น้อยมากๆกลับเป็นตัวควบคุมทุกอย่างในร่างกายของเรานะครับไม่ว่าจะเป็นการสร้างการทำลายการซ่อมแซมนะครับสเต็มเซลล์เป็นจุดเริ่มต้นนะครับจะเห็นว่าการแพทย์ในปัจจุบันนะฮะจะมีการฉีดสเต็มเซลล์เข้าข้อสเต็มเซลล์ผิวหนังสเต็มเซลล์นู่นนี่เยอะแยะไปหมดเพราะมันเป็นเซลล์ต้นกำเนิดต้นกำเนิดดีชีวิตก็ดีนั่นเองคราวนี้อาหารที่ผมจะแนะนำก็จะต้องมีสารที่ชื่อว่าฟลาโวนอยด์ครับเพราะฟลาโวนอยด์เนี่ยจะสามารถกระตุ้นสเต็มเซลล์ให้เจริญเติบโตได้ดีนะครับมีปริมาณมากขึ้นกว่าเดิมถึง2เท่าอาหารที่ผมจะแนะนำนะครับที่มีฟลาโวนอยด์สูงนั่นก็คือโกโก้ครับนะครับการดื่มโกโก้นะครับหรือนะครับดาร์กช็อกโกแลตต้องบอกงี้ฮะต้องเป็น 70% ดาร์กช็อกโกแลตขึ้นไปนะครับถึงจะมีฟลาโวนอยด์สูงและน้ำตาลต่ำนะครับส่วนโกโก้เนี่ยก็ไม่แนะนำให้ใส่น้ำตาลถ้าโกโก้จะใส่น้ำตาลผมแนะนำให้ใส่เป็นพวกน้ำตาลกลุ่มที่ไม่กระตุ้นอินซูลินซึ่งกลุ่ม ketogenic low carb diet และ intermittent fasting กลุ่มคนที่ทานพวกนี้เขาจะรู้อยู่แล้วว่า น้ำตาลตัวไหนไม่กระตุ้นอินซูลินซึ่งส่วนใหญ่กระตุ้นเกือบหมดน้ำตาลที่ไม่กระตุ้นอินซูลินเช่นสตีเวียนะครับ erythritol อินูลินหล่อฮังก้วยและอะลูโลสนะครับ5ตัวนี้นะครับผมบอกให้นักเรียนในคลาส ketogenic เนี่ยเลือกแค่5ตัวนี้ถ้าตัวอื่นไม่เลือกเลยเพราะว่าไม่ดีต่อสุขภาพมากๆนะครับเพราะฉะนั้นแล้วนะครับอาหารชนิดที่2ที่ผมแนะนำนะครับโกโก้นะครับ โกโก้ร้อนก็ได้โกโก้เย็นก็ได้นะครับอาจจะเติมนมนิดหน่อยกับดาร์กช็อกโกแลต 70% ขึ้นไปนะครับ 70 85 90 นะครับมีขายเยอะแยะนะครับสเต็มเซลล์ดีชีวิตท่านก็ดีนั่นเองครับคราวนี้ครับมาต่อกันที่อาหารชนิดที่3บ้างครับอาหารชนิดที่3เนี่ยนะครับจะเป็นอาหารกลุ่มที่เพิ่มแบคทีเรียชั้นยอดในร่างกายของเรา ต้องบอกงี้ครับในร่างกายของเรานะครับมีแบคทีเรียเยอะมากเป็นล้านล้านเซลล์ล้านล้านตัวแล้วชนิดแบบเยอะแยะมากมายนะครับมีทั้งแบคทีเรียชนิดไม่ดีแบคทีเรียชนิดดีแบคทีเรียชั้นยอดนะครับถ้าร่างกายของเราเนี่ยมีแบคทีเรียชั้นยอดนะครับร่างกายจะสุดยอดมากพวกแบคทีเรียชั้นยอดเนี่ยจะควบคุมทั้งอารมณ์ความจำสมองการขับถ่ายการเผาผลาญหัวใจเบาหวานความดันมันควบคุมไปหมดตัวแบคทีเรียนะครับและพวกแบคทีเรียชั้นดีพวกนี้นะครับไม่ต้องไปหาซื้อที่ไหนครับมาจากอาหารและหาง่ายมากๆนะครับอาหารที่จะช่วยเพิ่มแบคทีเรียในร่างกายของท่านนะครับไม่ใช่เฉพาะลำไส้นะครับ ทั่วร่างกายเลยนะครับมีอยู่หลายตัวมากๆนะครับเลือกเอาที่ชอบเลยนะครับเช่นเบอร์รี่นะครับเบอร์รี่อะไรก็ได้นะครับแต่ไม่ใช่น้ำนะต้องเป็นผลไม้นะครับน้ำนี่น้ำตาลเขาจะเยอะนะครับอันที่2นะครับพวกทับทิมนะครับก็เพิ่มเหมือนกันนะครับอันที่3นะครับก็เป็นพวกของหมักดองต่างๆเช่น sauerkraut นะครับเป็นพวกผักดองของต่างประเทศนะครับหรือว่าเป็นพวกชีสนะครับก็ได้เหมือนกันนะครับชีสนี่ไม่ต้องกลัวคอเลสเตอรอลสูงนะครับคือกลุ่มคนที่ทาน ketogenic หรือ low carb diet เนี่ยเขาทานชีสกันเยอะแยะแล้วคอเลสเตอรอลเขาปกติและดีมากๆด้วยนะครับอย่าไปเชื่อความเชื่อเก่าๆครับว่ากินชีสแล้วจะคอเลสเตอรอลสูงผมบอกเลยครับคอเลสเตอรอลสูงอ่ะเพราะท่านกินน้ำตาลมากเกินไปนะครับมันมีภาวะดื้ออินซูลินนะครับคือกินยิ่งกินน้ำตาลยิ่งกินแป้งยิ่งกินข้าวยิ่งกินอะไรมากนะฮะยิ่งคอเลสเตอรอลยิ่งมีปัญหานะครับคราวนี้ยังมีอย่างอื่นอีกไหมมีนะครับพวกกิมจิพวกนัตโตะอย่างนี้ก็ทานได้นะครับจะเพิ่มแบคทีเรียในลำไส้นะครับโยเกิร์ตได้ไหมได้นะครับแต่จะต้องเลือกดูให้ดีว่าไม่ใช่โยเกิร์ตที่ผสมน้ำตาลเยอะๆต้องเป็นโยเกิร์ตรสธรรมชาติเท่านั้นเลยผมบอกเลยถ้าโยเกิร์ตที่มันผสมรสใส่ผลไม้นะครับเหมือนท่านกินขนมหวานนะครับน้ำตาลเนี่ยได้ทีไป 4-5 ช้อนนะครับโอ้โหนึกว่ากินน้ำอัดลมอะครับเพราะฉะนั้นแล้วต้องระมัดระวังนะครับนี่ก็คือนะครับ3อาหารนะครับอาหาร3กลุ่มที่จะช่วยยืดอายุของท่านที่จะช่วยป้องกันมะเร็งได้ที่จะช่วยป้องกันโรคต่างๆได้นั่นเองครับ คราวนี้ครับผมขออนุญาตสรุปนะครับ อาหาร3ชนิดนะครับที่จะช่วยยืดอายุของท่านให้อายุยืนแบบสุดๆนะครับลดความเสี่ยงมะเร็งแบบสุดๆและลดโรคเรื้อรังแบบสุดๆนั่นเองครับและผมบอกเลยครับผมทานทุกวันครับ อาหารกลุ่มแรกครับเป็นอาหารกลุ่มที่จะสามารถลดความเสี่ยงมะเร็งได้ครับเพราะอาหารกลุ่มนี้ครับจะไปลดนะครับการที่หลอดเลือดเนี่ยเจริญเติบโตไปเลี้ยงเนื้อร้ายครับเขาเรียกภาวะ angiogenesis คือภาวะการสร้างหลอดเลือดขึ้นมานะครับภาวะนี้เนี่ยนะครับถ้าเกิดเราสามารถควบคุมมันได้โดยการทานอาหารเนี่ยมันจะไม่ไปเลี้ยงเนื้อร้ายแต่มันจะมาเลี้ยงเราแทนครับและอาหารที่ผมแนะนำก็คือผลิตภัณฑ์จากถั่วเหลืองครับไม่ว่าจะเป็นเต้าหู้นะครับนมถั่วเหลืองแต่ไม่ใส่น้ำตาลนะถั่วแระก็โอเคครับหรือว่าอาจจะเป็นพวกนัตโตะถั่วหมักก็ได้นะครับหรือซอยซอสก็พวกซอสถั่วเหลืองนะฮะแต่ก็อย่ากินมากเกินไปนะเดี๋ยวก็จะเป็นโรคไตกันพอดีพอดีพอดีนะครับทานอย่างพอดีนะครับพวกนี้ก็จะช่วยควบคุมภาวะนะครับ angiogenesis หรือการควบคุมหลอดเลือดนะครับเพื่อการไปเลี้ยงพวกเนื้อร้ายต่างๆให้ลดลงนั่นเองนะครับบางคนบอกไม่ชอบกินน่ะไม่ชอบกินพวกถั่วอะไรเงี้ยแพ้อย่างอื่นได้ไหมได้ครับบรอกโคลีครับบรอกโคลีก็มีผลเหมือนกันนะครับสัปดาห์หนึ่งเนี่ยแค่2ถ้วยก็ได้ผลดีมากๆเช่นกันครับ มาต่อกันที่อาหารกลุ่มที่2ครับอาหารกลุ่มที่2นะครับที่ผมจะมาแนะนำนะครับจะเป็นอาหารกลุ่มที่จะเพิ่มปริมาณสเต็มเซลล์หรือเซลล์ต้นกำเนิดของท่านให้เป็น2เท่าเลยซึ่งเจ๋งมากๆเซลล์ต้นกำเนิดเนี่ยคือมันมีปริมาณน้อยมากๆประมาณ 0.002% ในร่างกายแต่มันควบคุมแทบทุกสิ่งทุกอย่างในร่างกายคราวนี้เราสามารถเพิ่มมันได้อย่างง่ายๆโดยการทานอาหารซึ่งหาง่ายมากๆนั่นคือโกโก้ครับไม่ว่าจะเป็นโกโก้นะครับหรือว่าเป็นช็อกโกแลตที่มีความเข้มข้น 75% ขึ้นไปครับเขาจะมีสารที่ชื่อว่าฟลาโวนอยด์ซึ่งฟลาโวนอยด์ตัวนี้นะครับจะมีความสามารถในการเพิ่มสเต็มเซลล์เป็น2เท่าได้ง่ายๆถ้าท่านทานเป็นประจำนั่นเองครับเพราะฉะนั้นผมแนะนำเลยครับการทานโกโก้ร้อนหรือว่าโกโก้เย็นนะครับแต่ว่าไม่ใส่น้ำตาลนะครับอาจจะเป็นใส่พวกสารทดแทนความหวานที่ไม่กระตุ้นอินซูลินเช่นสตีเวีย erythritol อินูลินหล่อฮังกล้วยหรืออะลูโลสอย่างนี้โอเคนะครับแต่อย่างอื่นไม่โอเคนะครับ หรือว่าอาจจะเป็นช็อกโกแลตนะครับช็อกโกแลตที่ความเข้มข้น 75% ขึ้นไปเป็นดาร์กช็อกโกแลตแบบนี้ก็ได้เช่นกันนะครับ มาต่อกันที่อาหารกลุ่มที่3บ้างครับอาหารกลุ่มที่3ครับที่ผมจะมาแนะนำครับนั่นก็คืออาหารกลุ่มที่จะเพิ่มแบคทีเรียชั้นยอดในร่างกายของท่านต้องบอกเลยครับว่าร่างกายของเราประกอบด้วยแบคทีเรียมหาศาลมากๆเป็นล้านล้านตัว นะครับเป็นล้านล้านตัวไม่ต้องไปรังเกียจมันนะครับมันมีทั้งแบคทีเรียดีแบคทีเรียเลวแบคทีเรียชั้นยอดคราวนี้เราจะสร้างแบคทีเรียชั้นยอดในร่างกายของเราครับเพราะแบคทีเรียชั้นยอดจะควบคุมทั้งการทำงานของสมองนะครับความคิดร่างกายจิตใจระบบย่อยอาหารระบบดูดซึมระบบเผาผลาญระบบขับถ่ายทุกอย่างนะครับซึ่งพวกนี้มาจากอาหารนี่แหละครับซึ่งอาหารมีให้เลือกเยอะแยะมากเลยนะครับมีหลากหลายท่านเลือกเอาเลยผมจะแนะนำอย่างแรก ผลไม้ตระกูลเบอร์รี่นะครับ อันที่ 2 ทับทิมได้เหมือนกัน อันที่3 sauerkraut นะครับ ก็คือเป็นพวกผักดองของต่างประเทศ อันที่ 4 พวกชีสนะครับ ได้ไม่ต้องกลัวคอเลสเตอรอลสูงนะครับ อันที่5นะครับกิมจิ อันที่ 6 พวกนัตโตะ อีกตัวหนึ่งที่ผมแนะนำครับ นั่นก็คือโยเกิร์ตนั่นเองครับ โยเกิร์ตเนี่ยถือว่าโอเคมากๆ แต่ท่านต้องเลือกให้ถูกต้องครับ โยเกิร์ตที่มีรสชาติต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นกล้วยหอมเอ่ยวุ้นมะพร้าวเอ่ยอะไรอร่อยๆ ไม่เอาครับ เพราะว่าน้ำตาลมันเยอะนะครับ ถ้าเป็นโยเกิร์ตผมแนะนำโยเกิร์ตรสธรรมชาตินะครับ ซึ่งมีน้ำตาลเนี่ยลองดูข้างฉลากนะครับ น้อยกว่า 4 กรัมนะครับต่อ 1 หน่วยบริโภคหรือถ้วยหนึ่งเนี่ยนะครับถึงอนุญาตให้ทานได้ครับ ไม่อย่างนั้นท่านจะได้น้ำตาลไปเยอะมากๆ และอันตรายต่อสุขภาพนั่นเองครับ และนี่ก็คืออาหาร 3 กลุ่มครับที่จะทำให้ท่านสุขภาพดีตลอดชีวิตมีอายุยืนยาวนะครับ โอเคครับ ก่อนไปครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งขอบคุณครับ
นิวทริพรีมโปร 23 โปรตีนทดแทนสูตรครบถ้วน มีโปรตีนสูงถึง 23 กรัมต่อซอง มีใยอาหารพรีไบโอติก มีวิตามินและเกลือแร่ 24 ชนิด มีโอเมก้า 9 ไม่มีคอเลสเตอรอลและไขมันทรานส์ มี L-theanine เพิ่มความสดชื่น ผ่อนคลาย ที่สำคัญเราใส่ความรู้และจิตวิญญาณในการดูแลคนไข้ลงไป เพื่อให้คุณกลับมามีพลัง กลับมาสู้อีกครั้ง ด้วย นิวทริพรีมโปร 23 พร้อมเคียงข้างดูแลคุณในทุกช่วงเวลา